สวัสดีครับทุกคนครับ นี่ครับวันนี้ครับหลังจากที่ ผมได้ ซุ่มซ้อมมาครับ แบบว่า สังเกตไหมว่าช่วงพักหลังแบบว่าจะไม่ค่อยถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ทุกคน คือ รู้สึกว่าอยากจะ มุ่งมั่นในตารางซ้อมครับทุกคนนะ แล้วก็แบบว่า เรายังวิ่งได้ไม่เร็วพอนะ ตอนนี้แต่ก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นอีก ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับทุกคน คือวันนี้ครับ ผมวิ่ง 25 กิโลนะ ภายใน Sub 3ทุกคน ก็ รู้สึกว่า เฮ้ย มันโอเคนี่หว่า เพจ 707 นะครับทุกคน อยู่ที่ 2 ชั่วโมง 58 ครับ ก็ มันเป็นจุดเล็กๆแล้วกันนะ ซึ่งเป็น New PB ของผมเองแล้วกันนะครับทุกคน คือ หลังจากที่ ซุ่มซ้อมกันมา แบบไม่ถ่ายคลิปเนี่ย คืออยากจะแบบเร็วอ่ะ อยากจะเร็ว ก็คือแบบ ไปได้คำแนะนำจากรุ่นพี่เนาะ รุ่นพี่ที่มหาลัยที่เขาวิ่งเทรลอะไรเงี้ย แล้วเขาแบบออกแบบตารางซ้อมให้เราอย่างเงี้ย ก็ ค่อนข้างที่จะแบบ ได้ผล ถามว่าได้ผลรวดเร็วไหม ก็ 2-3 เดือนก็ได้ผลรวดเร็วอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตารางซ้อมของผมแล้วกันนะว่า ผมซ้อมยังไงอะไรยังไง ถึงได้ New PB แบบนี้นะครับผมนะ สำหรับหลายๆคนที่วิ่งช้าแล้ว เฮ้ย ทำไมแม่งยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับ ผมเข้าใจนะครับ ผมก็เคยเป็นมาก่อนนะครับ นี่ครับ 25 กิโลเมตร เพจ 707 เนาะ 2 ชั่วโมง 58.05 ครับทุกคน นะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูใน สแตทหน่อยแล้วกันทุกคน นะ ดูก่อน ตึ๊บ นี่ครับ โอเค ไป อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรอะนะ HR อยู่โซน 2 โดย Average นะครับทุกคน นะ โอเคมากเลยวันนี้ รู้สึกดี รู้สึกดี Training Effect นะครับ เป็น Aerobic ไม่ใช่ เป็น Aerobic เป็น Anaerobic 0.2 แล้วก็เป็น Aerobic 4.0 ครับทุกคน เป็น Endurance นะครับ นะ Heart Rate อยู่ระดับโซน 1 2 3 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่พอสมควรเลยทีเดียวทุกคนนะครับ ดีมากเลยเนาะ 25 กิโล Sub 3 ได้นี่สุดยอด สุดยอดนะครับ วิ่งแบบบ้าเลยนะครับ คือตารางซ้อมของผมอ่ะ มันก็จะประมาณว่า ผมวิ่ง 4 วันต่อสัปดาห์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด เอาง่ายๆเลย วันจันทร์ผมจะ interval interval คือ interval แบบว่าแบบ คอร์สละ 20 นาที นะครับ แล้ว pace ประมาณ 5 ครึ่ง เอาง่ายๆเลย คือวิ่งได้แค่แบบเต็มที่ก็ 5:50 ถึง 5:45 อะไรอย่างเงี้ย ก็วิ่งไปนะ ณ วันจันทร์นะครับผมนะ 3 เซต เซตละ 20 นาทีนะครับ นะ เซตละ 20 นาที วันอังคารมาวิ่ง tempo 10 กิโล วิ่ง tempo 10 กิโลเนี่ย พยายามให้ได้ sub 1 วิ่งไงก็ได้ให้ได้ sub 1 อันนี้หมายถึงความเร็วของผมเองนะ ถ้าเป็นความเร็วที่ของตัวคุณ คุณก็ต้องระบุความเร็วของตัวเองว่า แบบวิ่ง แบบ ให้หนักๆอะได้แค่ไหน คือวันจันทร์อะคือแบบวิ่งหนักๆเลย 90 90 หรือ 100% ไปเลยอะไรประมาณอย่างนั้น แต่แบบว่าเฉลี่ยให้ได้ 20 นาทีนะให้วิ่งไหวแล้วกัน ให้วิ่งไหวนะ วันอังคารคือวิ่ง tempo นะ ก็แบบประมาณแบบ 70-80% ประมาณนั้น ก็ส่วนตัวผมอะ sub 1 ก็โอเค ภายใน sub 1 คือโอเค หรือแต่ถ้าคุณแบบว่าแบบวิ่งช้าก็อาจจะเป็นแบบว่าชั่วโมง 15 ก็ได้ หรือชั่วโมง 20 pace 8 อะไรประมาณอย่างนั้น ก็แล้วแต่ตัวเองไม่บอกไม่ได้นะครับ วันพุธถ้าส่วนตัวผมวิ่ง trail วิ่ง trail ผมก็จะแบบว่าไต่บันไดไต่ ใช้แบบเข้าคอร์สไต่บันไดฟิตเนสมันก็จะมีแบบไต่บันไดนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไปหาตามตึกเอา ความชันบนสะพานลอยอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคน แล้วก็ แต่ว่าถ้าใครวิ่งถนนปกติเนาะ ก็ให้ ทำตามข้อ 1 แล้วกัน วันจันทร์ ทำซ้ำวันจันทร์ ทำซ้ำวันจันทร์ แต่อาจจะแบบว่า เข้าคอร์สเร็วอีกสักหน่อยแบบว่าแบบ 10 คูณ 10 คอร์ส 10 รอบคูณด้วย 1 กิโล แล้ว 1 กิโลเนี่ย pace ต้องเร็วกว่าวันจันทร์ เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรนะ วันจันทร์ ถ้าใครวิ่งถนนนะ แต่ว่าถ้าใครวิ่ง trail เนี่ยก็ต้อง เสริมกล้ามเนื้อขานิดนึง เพราะว่ามันต้องแบบไต่ uphill downhill อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันพฤหัสซึ่งคือวันนี้คือ จะ long run ล้วนๆ long run ใน pace ที่สบายๆ ไงก็ได้นะครับ pace 7 pace 8 pace 9 แล้วแต่ แต่ขอให้อยู่ในแบบ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง คือยิ่งอยู่ยาวยิ่งดีทุกคน ก็เป็นอย่างนั้น คือนี่คือตารางซ้อม basic ที่ลงล็อกไว้แล้วสำหรับ เหมาะสมสำหรับการทำงานของผมด้วย ผมทำงานแบบว่ามันก็ต้องแบบว่าแบบมีวันให้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผม หยุดเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไร นี่ก็คือตารางซ้อม ก็วันนี้ก็ได้ New PB ด้วยนะครับ 25 กิโล Sub 3 นะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกัน โอเค ก็มาแนะนำแค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน ไปละ